เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ ท่านพร้อมจะทำงานหนักไหม ข้อพระคำหลัก สุภาษิต บทที่ ยี่สิบ ข้อที่ สิบสาม สิบสาม อย่ารักการนอน เกรงว่าเจ้าจะยากจน จงลืมตาของเจ้า แล้วเจ้าจะได้กินอิ่ม อ่านพระคัมภีร์ สุภาษิต บทที่ ยี่สิบ ข้อที่ สี่ และ สิบสาม สี่ คนเกียจคร้านไม่ทนาในหน้านา เขาจะมองหาพืชผลในฤดูเกี่ยวแต่ไม่พบอะไรเลย สิบสาม อย่ารักการนอน เกรงว่าเจ้าจะยากจน จงลืมตาของเจ้า แล้วเจ้าจะได้กินอิ่ม เนื้อหา หลายคนอยากเป็นคนยิ่งใหญ่ แต่ไม่กี่คนที่พร้อมจะทำงานหนักเพื่อก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ วันหนึ่ง ผมได้ยินลูกๆสมาชิกของผมคุยกันว่า ฉันหวังว่าจะมีใครสักคนโยนเงินเต็มถุงเข้าไปในบ้านของเราตอนนี้ เราจะแบ่งกันและกลายเป็นเศรษฐี ผมหัวเราะเพราะผมรู้ว่าเป็นเรื่องยากสำหรับคนส่วนใหญ่ที่จะใช้เงินที่หามาอย่างยากลำบากอย่างไม่ระมัดระวัง วิธีหนึ่งที่จินตนาการของพวกเขาจะเกิดขึ้นได้ก็คือ ถ้าเงินนั้นถูกขโมยไปและโจรก็ตัดสินใจโยนถุงนั้นเข้าไปในบริเวณบ้านขณะที่ตำรวจกำลังไล่ตาม เงินจำนวนนั้นจะต้องนำมาซึ่งปัญหาอย่างแน่นอน พระคัมภีร์กล่าวไว้ชัดเจนว่ามีเพียงพระพรของพระเจ้าเท่านั้นที่จะทำให้คุณร่ำรวยได้โดยไม่นำความเศร้าโศกใดๆมาให้ ท่านที่รัก ผมต้องการให้ท่านเริ่มทุ่มเทให้กับงานทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายที่บ้านและที่โรงเรียน อย่ามีความขี้เกียจหรือความคิดเพ้อฝันใดๆ ท่านต้องขยันหมั่นเพียรและทำงานหนักในฐานะลูกที่แท้จริงของพระเจ้า ประเด็นสำคัญ ท่านต้องทำงานหนักหากต้องการได้รับพระพรจากพระเจ้า